โอ้ เก่งครับพี่น้อง สุดยอดเลย สวัสดีครับ
ค่ะ
มิตรรักแดนกรุงลูกทุ่งแดนไกลอยู่กับผมคำสะพาเพลินกับช่องคำสะพาเพลิน
มาพา เพลิน
<laughs> มามือนี้ครับกับอยู่กับหลานหน่อยซื้อยังนี่
ปิ้ง
พิง โอเคครับผมพี่น้องกะมือนี้เนาะ กะพาพี่พาน้องครับ มากินนี่ครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง โอ้ย
กุ้งย่างเด้อพี่น้อง
หนวดใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ ปลาทู
พี่น้องกุ้งย่าง
กุ้งเบิ่งพิง กุ้ง ครับพี่น้องกุ้งแม่น้ำเผา โอ้ยแต่แซ่บกับน้ำจิ้มของเรา เบิ่งพี่น้อง นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อ
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวซิมน้ำจิ้มมันก่อน
เจ็บปะ
ซิมเบิ่ง เผ็ดเด้อ
อู้
เผ็ดเด้อ น้อยเดียว
จิ้มก่อนเลย
<laughs>
เยี่ยม ทุกคน
โอเค มาเฮา
ไม่ชอบอย่างนี้
เดี๋ยวซอยก่อน เบิ่งผักเฮาครับผมก็มีหลากหลายเนาะผัก
น้านุ้ย
ไม่ยังไม่มีพี่
น้านุ้ย
งบ ยังไม่มีผู้สนับสนุนหลักเลย
น้านุ้ย
โอเคครับผมเดี๋ยวกินน้ำลำไยก่อนแป๊บหนึ่ง
ลำไย
นี่ครับผมน้ำลำไย ฟองหลายแท้ เล็กหน่อยบ่ต้อง เล็กหน่อย <laughs>
กินหมู
มาบาดเอาจัดการเจียวในก่อน
ปลาหมึกก่อน
ปลาหมึกนี่เนาะโอเค ยังเขาไม่ไก่ที่ล่ะ
ไม่
อยู่ไก่ยังไม่อีก เดี๋ยวเขาน้ำจิ้มมานี่ก่อนเนาะ มาพี่น้องมา โอ้ยเดี๋ยวเอาหนวดก่อนเนาะ เอาตู้ เอา เดี๋ยวหนวดคือเอาหนวดคือเอาตัวมันหนวดบ่เอาเดี๋ยวได้ยะฟะ
สอนบ่
เอาคนละหนวดเท่านั้น
น้ำจิ้มนี่
อ๋อโตอย่าฟ้าที่ล่ะ
ดมจ้ะดมจ้ะ
โอเค
พี่เสียบเสียบ
นี่ครับผม อ่ะคนละขาเขา
แซ่บเด้อ
ซอย ซอยเลย โอ้ เนื้อ หวานแท้ๆครับพี่น้อง เหนียวบ่ ฮะ ผักขะยำ ครับ ผักนำ น้ำจิ้มตำเองครับพี่น้อง สุดยอดเลย เอากินน้ำเบิดอ่ะ <laughs> คำใหญ่โพดบ่ อย่าลืมครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมคำชะ แล้วก็หลานน้อยน้องพิงนะครับ เข้ามาติดตามเฮาได้นะครับ สองคน โอเคครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ ไปเอาน้ำก่อนเด้อ ไปเอาน้ำก่อน
เอาน้ำ เป็นหยังคือไปเอาน้ำหั่น
เผ็ด
บ่ ไปซั่นนะ มาครับ หนวดสอง หนวดสอง มา หนวดสอง ไหวบ่หนวดสอง เอาเบิดยังนั่น บ่ทันเบิดอีก โอ้ย นอ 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 เดี๋ยวเอาไว้ใส่ดี วางพี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ เนื้อมันหวานแท้เด้ครับ กินบ่ แซ่บบ่
ตา
เอาซอสอยู่บ่ ซอส ซอสบ้านพิงมีไหม ซอสปูขาวทอง จิ้มหน่อยๆก็ได้ ฮะ จิ้มหน่อย กินกุ้งให้ เอานี่วางไว้ก่อน
เผ็ดเด้
เอามันยามเขากินกุ้ง ครับ โหระพา มีผักกาดใส่กัน
พี่ เหนียวคัก
เบิ่งเอาครับ ผักเฮาก็มีทำนี่แหละ
พ่อไม่เจอผัก
ผักชีลาว โหระพาครับผม มันสิมีใบหอมใบม่อนพร้อมเด้ เนี่ย คนไทยเอิ้นว่าอิหยังวะ สะระแหน่ มา
สะระแหน่
เดี๋ยวเฮาสิลองเบิ่งกุ้งครับพี่น้องบาด
น้าหน่วย น้าหน่วยหนึ่ง
กุ้ง
น้าหน่วย น้าหน่วย หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
ถูกต้อง
<laughs> ฮะ แค่นี้เหรอ หยาบบ่ ถ้าหยาบกะวางไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวกินกุ้งก่อนก็ได้
เลย
หือ
น้ำหลัง
อันนี้แกะใส่นี่
เดี๋ยว
แกะเอง แกะเอง
อันนี้วางก่อน แกะให้อยู่บ่ เอาแกะเอาซั่น เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวน้ากินนี่นะ บ่จิ้มติ จักหน่อย หน่อยเดียว มันเผ็ด
ตำแล้ว น้ำตาจะไหล
บางที
แสบตา
โอ้ย น้ำจิ้มเฮาเผ็ดอีหลีครับ <laughs> หลานกินบ่ได้เลย
น้ำตาจะไหล ผักเด้
คักขนาด ของไผนี่ ปิ้งบ่ ไปกัดไว้ซั่นน่ะ ปิ้งมั้งนี่ ย่างมากินเลย จัง กินบ่
เดี๋ยวนะ
โอ้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
ฝากพี่น้องกดไลค์หน่อยเร็ว กดไลค์ กดติดตาม
พี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค
แล้วเอามาให้หนูกินด้วย
จิ้มอยู่บ่ จิ้ม
บ่
จิ้มจักหน่อย หน่อยเดียว มันเผ็ด ใส่ติล่ะ เออ
โอ้
เอา กิน กิน เอา กินให้พี่น้องเบิ่ง กินใกล้ๆ กินใกล้ เออ ได้แซ่บบ่ นะ โอ้ย อ่ะ พี่น้อง
ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายกว่า เอาปลาหมึกมานี่ กิน ตับ เละ
โอ้ บ่กินบ่ผัก
กิน
คลิปหน้า เดี๋ยวให้น้องปิ้งกินผักเนาะ กินหยังวะ แต่เขามักกินหยัง แต่เขา
กินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่าง ลาบดิบไหม กินเป็นบ่ ลาบดิบ
กินเป็น
เนาะ อุ้ย ลาบดิบเด็กน้อย เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องกดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวพาน้องปิงเฮากินจุดิบบ่ฮึ จุดิบเนาะ จุเนื้องัว โอ้ย แมงวันกันเลยเนาะ น้ำจิ้ม โอ้ เด็ดครับพี่น้อง มึงติล่ะ
น้ำเข้าจมูก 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 โอ้ย
ค่อยๆ กินเด้อ อิ่มบ่
มันจะอิ่ม เผ็ด เผ็ด
โอ้ เนื้อหวานคักครับ มา พี่ พี่ พี่
เอามา โอ้โห ปาดโธ่
ใหญ่ไปมั้งนี่
บ่ บ่ บ่
เอาส่ำนี้ เอา
ส่ำนี้
โอเค มา
สดๆ เลย
เอา จิ้ม จิ้ม ขยับไปใกล้ ถึงบ่ ว่ามันหน่อยก็เทอยู่นี่
เก่งเหรอ สะใจพอยัง
เผ็ดบ่ เผ็ดที่ละ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาแบบไม่เผ็ดดีกว่าเนาะ
ซีฟู้ดก็ดีแล้ว ไม่ต้อง
แต่มันเผ็ด มันเผ็ดเกิน เอา อันนี้มันกินได้อยู่บ่นี่ ฮะ ไอ้ถุงตามันนี่ ลองเบิ่งเด้อ นี่ถุงตาปลาหมึกครับ ลองถุงตาปลาหมึก มา อย่าลืมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ ช่องหยังก่อ คำชะพาเพลิน
อันนั้นมันไม่ใช่นั่นนะ มันเป็นนั่นหมึก มันคือหมึก หมึกของขี้มัน
ตามัน
กัด
เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย
ดูดิ
สวย หัวบ่ เดี๋ยวแกะให้ มันแข็งช่วงนี้ เดี๋ยวแกะ โอ้ ป๊าด มันมึง มันอยู่หัวมัน
มัน
เอาไว้จังซี่บ่ มันน่ะ เดี๋ยวค่อยกัดกินเด้อ เอาไว้ มึงมัน ระวังมันเหี่ย เอาไว้ จับเอา เออ เดี๋ยวน้าจะเอาส่วนนี้ แซ่บบ่
เหมือนไข่เลย
กินโลด เลย เลย นี่ มาสุดท้ายแล้ว สุดท้าย สุดท้าย
ขอบคุณครับ
สุดท้าย
อุ้ย แกะยากอะ โอ้ โอ้ โดนหนามปาก ช่วยด้วย
บ่ กัดกินแล้วก็ดึงมาทางนี้แม่ กัดกินช่วง เอ้า เดี๋ยวลาพ่อแม่พี่น้องก่อน อ่ะ นั่งก่อน เอาครับ สุดท้ายท้ายสุดเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดติดตามเนาะ ให้เฮามีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม ขอให้พี่น้องเนาะ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอเค
ขอให้โชคดี